โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนก่อนเลยแล้วกันนะครับ อยู่กับผม GG5 อยู่กันในเกม LINE Ranger ก็ มาเลื่อนขั้นเกียร์วันนี้ ไม่มีอะไรทำเนาะเดือนนี้มันก็ เปิด Ranger ไม่ได้แล้วก็ ไม่ยังไม่มีตัวไหนให้รีวิวด้วยมัน ไม่มีอะไรจะทำ <laughs> ไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเลย จนเกิน เอามา แต่อย่างน้อยทองในเกมเราก็ยังมีเยอะ อืม อันแรกก็ปืน sniper Planet Sniper นะ เป็น เกียร์ที่เอาไว้ใช้กับพวกตัวบิน พวกตัวกันบินงี้ได้อยู่นะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเลือกระดับ ไม่ได้ดิมันต้อง ปรับสูงสุดแล้วก็เลื่อนเอาเนี่ย ทำไมมันไม่ตั้งไว้ให้แบบเป็นอัตโนมัติไปเลย ผมจะได้ไม่ต้องมาเลื่อน อ่ะตัวนี้เป็น กาทา จันทานะ เออ โอ้ ใช้ได้เนี่ย ใช้ skill แปดจุดสาม พลังเวท ก็เหมาะกับพวกตัว damage เวทหนักๆนะ แต่ว่า มันก็ยังเป็นเกียร์ที่ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่มีหลบหลีกไม่มีอะไรเลย ส่วนดาบดำนี่ก็มองข้ามไปเลย <laughs> มันเออเออไงไม่รู้ stack ดาบดำมันน้อย ไม่ใช่มันไม่ดีอ่าได้ ขอเอ่อค้อน โอเคนะ ค่า stack นี้ก็เกือบหกสิบเลยนะ พลังชีวิต ค้อนนี่ก็ถือว่าเป็นเกียร์ฟรีที่ผมอยากได้หลายๆชิ้นอยู่เหมือนกันนะ เผื่อไว้แบบทำพวกตัวไว้วิ่งอะไรเงี้ยมันไม่มีเกียร์ดีๆใส่ให้ ก็มีค้อนใช้ได้อยู่ค้อน มา อ่ะค้อนมาอีกแล้วแต่โอ้โห พลังชีวิตน้อยจังเลย สี่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดนี่น้อยนะ น้อย น้อยสำหรับผมน้อย มาโอ้ดาบดำอีกแล้ว เอามันออกไปเลยได้ไหมดาบดำเอาไปเลย ไม่มีใครใช้หรอก จริง นอกจากคนที่ไม่มีเกียร์ แบบผู้เล่นใหม่เงี้ย ฝืนใจใช้ ไม้กระทาแห่งเกียรติยศ คือเกียร์นี้มันเป็นเกียร์ที่ดีเลยนะ เกียร์ที่ดีที่สุดเลย สำหรับเกียร์สายไหวพริบอะนะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้ stack มันน้อยไปหน่อย มันแค่สามสิบ เอ่อ สามจุดหกป่ะ สามจุดหก น้อยไปหน่อย สามสิบหกป่ะ เออ เอาน้อยน้อย มันถือว่าน้อยสำหรับผมถือว่าน้อย แต่ว่าถ้าใครไม่มีจริงๆก็ใช้ไปก่อนนะ ใช้ไปก่อน ไม่ต้องรีบ อืม เนี่ย ไม่ต้องรีบเหมือนผมหรอก เปลืองทอง มันจะได้อะไรดีๆสักอันไหมเนี่ย ธนูผมก็ยังน้อยอยู่นะ โอ้ย ไอ้กระทานี้มันก็ใช้ได้นะ แต่ว่า stack มันน้อยไปหน่อย ธนู ธนูอ่ะน้อยมากเลย ไอดีผมนะ โอ้โห เลื่อย เลื่อยอะไรนะ เลื่อยเมฆ เลื่อยปีกเมฆเหรอ ค้อน โอ้ สี่สิบเจ็ด น้อยไป ยังน้อยไปอยู่ ก็ไม่เป็นไรนะ อันไหนที่เลื่อนแล้วมันใช้งานไม่ได้ อย่าง อ่า อย่างธนูเนี่ยผมไม่ค่อยมีนะ stack น้อยอย่างนี้ผมก็ไม่ใช้เหมือนกัน <coughs> ไอ้ส่วนอันไหนที่มัน stack มันใช้ไม่ได้อย่างงี้เดี๋ยวผมก็จะเอาไปอัพเกียร์ที่มันใช้งานได้จริงๆนะ อันนี้อย่างเงี้ยใช้งานไม่ได้แน่นอน คือมันใช้งานไม่ได้ยังไง คือมันมีพลังโจมตีเวทที่เป็นเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็ใส่ตีกายเข้ามา คือเกียร์ชิ้นเนี้ยมันสำหรับคนเล่นใหม่ก็ถ้าเอาไปใส่พวกตัวเวทเฉยๆมันก็ใส่ได้นะ แต่ว่ามันจะผมก็ไม่เข้าใจตรงที่ว่ามันใส่อัตรา critical เข้ามาทำไม คือยุคนี้มันไม่ใช่ยุคตีป้อมอ่ะ ไม่ใช่ยุคที่แบบอัดป้อม มัน มันเลยเป็นเกียร์ที่ยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เลขสี่ชิ้น สี่ชิ้น โอ้ธนู โอ้ธนูมาผมก็ดีใจ แต่ stack น้อยอย่างนี้ก็ไม่ไหว แค่เห็นธนู max ก็ดีใจแล้ว <laughs> แต่เห็น stack max ก็ไม่ไหว โอ้โห เหมือนประชดอะไม่ไหวอะ stack มันน้อยไป สามสิบ อัพขึ้นมาก็เอามาใช้งานจริงก็ไม่ไหว มันใช้ไม่ได้นะ ใช้ไม่ได้ อ่ะ อันสุดท้าย โอ้ เออ อันนี้ใช้ได้นะ ตีกาย ห้าสิบเอ็ด ระยะโจมตี ห้าสิบสาม อ่ะ เดี๋ยวลองอัพชิ้นนี้ดูเลย มาเหมือนจะเห็น เหมือนจะถูกใจ เหมือนจะถูกใจอยู่ชิ้นหนึ่ง ห้าสิบสี่ ห้าสิบสาม อ่ะ ผมว่าอันเนี้ยดีกว่า <laughs> นิดนึง อ่า เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย อันเนี้ยที่แบบใช้ไม่ได้จริงๆ ผมก็ยัดใส่พวกอันนี้ไปเลยนี่ ระยะโจมตีเพิ่มขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเอาไปเทียบกับตัวที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เป็นตัวกันบินตัวนี้ อ่า ตอนอันนี้ดีกว่านะ อัน อันนี้ดีกว่า ที่ใส่อยู่ดีกว่า ใช่ไหม อันที่อัพเต็มอันนี้เนาะ อ่า อันที่ใส่อยู่ดีกว่านะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้ใส่ให้พวกตัวบิน พวกตัวอะไรเงี้ย โอเคแล้ว โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคน แล้วเจอกัน